บทที่6เอวมเมสุตังเอกังสมยังพระกวาพลรานาสิยังมิหาัาติอิติปเสนีมิกทาเยเตนละโขภคกวาปัญจวัคคียภิกูอามันเตสีเทวมเมพิกเวอันตาปปัชิิตะณณเสวิตพายโยจายังกามิสมสุกามะสุขันลิการุโยโกโหีนโนคมโมโปตุชนิโกอนาลิโยอตนัตนสัสนฮิโตโยจายังอตตกิละมะนาถา นุโยโคทุโคอนาลโยอนัตัสันนิโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปัคคามะมัชฌิมาปฏิปทาถาคเตนาพิสัมพุทธาจักูุกรณียะนาคารณีอุปสมายาปิญญายะสัมโพชายะนิพายะสัมมัตติกระตมาจะสาพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาถาคเตนาพิสัมพุทธาจักูุกรณียะนาคารณีอุปสมายาปิญญายะสัมโพชายะนิพายะสัมมัตติอาญามีวะอาิโย อัถถังเคโกมัคโคชยติทังสมาธิติสมะสังกัปโปะสมาวจาสมากัมมันโตสมาชิโวสมาวญโมสมาสติสมาสมาธิยังโคสาภิกเวมะชิมาปฏิปัติาตุอเตนะอภิสัมพุทธาจักกุกรณียานิกนิอุปสมายาพิญญาญาสัมโพธายานิพายาสังมาตติอิทังทุกขปนะภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามะลัมปิทุกขังโสกับ ปริเทวทุกโคโทมนุสุปายาสาปิทุกขาอัปเยหิสัมปโยโคทุกโคปเยหิวิปโยโคทุกโคยัมปิชังนารพติตัมปีทุกโคขงัง,ยยขง,ขง,ขงสังขิตเตนะปัญจุป,ปทากขันธาทุกขาอีทางโคปนาพิกเวทุกขสมุทโยเลย,ยสจังยายังตันหาปโปนพิวะภวิกานนติลา กสหคตาตลตาลาปพินันทินีสยะทีทางกรรมตันหาพระมตันหาวิวัตตันหาตั้งโคปนะพิกเวทุกันิโรโทเลียสัจจังโยตัสายเยวะตันหาอเสสัปเวลาคณีนิโรจาโคปตินิสักโคมุติอนารโยอีทางโคปนะพิกเวทุกันนิโรธรรมินิปฏิปทาเลียสัจจังอยะเมวะ อิอริโยอัฏฐานคิโกมะโคเสยยะทีทางสมาธิติสมาสังกัปโปสมาวาจาสมากัมมันโตสมาชิวสมาวายามสมาสติสมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจ์ติเมพิกเวปุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจากกอุงเจปาทิยานังปาทิยปัญญาอุตปาทิวิชาปาทิยโลโกวปาทิอีทางทุกอีทางโคบ่ปณิทางทุกขังอริยสัจจง ปลิญเยยันติมีพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจากุงตปาทิยานังปาธิปัญญาปาิวิชาอุปาธิโลโกปาธิตังโคปนิทางทุกขังเริยสัจจังปริญญเยยันติมีพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจากุงตปาทิยานังปาธิปัญญาปาธิวิชาปาธิโลโก อุตปาธิอิทังทุกขสมุทโยเรียสัจจันติเมผิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงปาริญาณังอุปาริปัญญาปาริวิชาอุปาริอโลโกปาริตั้งโคปนิทังทุกขสมุทโยเรียสัจจังปหาตพันติเมผิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงปาริญาณังปาริปัญญาปาริวิชาปาริอโลโกปาริตั้งโคปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังประหีนติเมพิกเวปุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงปาทิยานังปาทิปัญญาปาทิวิชาวปาทิโลกโกปปาทิอิทางทุกข์นิโรโออริยสัจจันติเมพิกเวปุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงปาทิยานังปาทิปัญญาปาทิวิชาปาทิโลโกปาทิตังโขปะนิทางทุกข์นิโรโทอริยสัจจันสัจจิกตาตาตับพันติเมพิกเวปุเพนุสุเตมิสุธรรมเมสุจักขงปาทิยานังปาทิปัญญาปาทิวิชาปาทิโลโก

อนุสุตเตสุธรรมเมสุจักุงปาิญาณังปฏิปัญญาปฏิวิชาปฏิโลโกปฏิตังโกปัญญาทางทุกข์นิโรธาตมีปฏิปทาเลียสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุเพนุสุตเตสุธรรมเมสุจักุงปาิญาณังปฏิปัญญาปฏิวิชาปฏิโลโกปฏิยาวกีวันเมพิกเวเมสุจิตโตสุอริยสัจเจสุอมีวัตถังทัศทวาทสศกาลังยถาภูตังยานัชชนังนัตวิสุทธังโหโสสีนิวตาวาหังพิกเว สเทวเกสโรเกสัมมาวเกสัพพมัคเกสัสัพพมานิยาประชาญาสเทวมนุสสายาอนุตารังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญายสิงยาโตจักโขมีภิกขบิมีสุจจตโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตถังทวารทศการลังยถาภูตังยานัฏสนังวิสุทธิทางอโหสิอัถาหังภิกขบี สเทวาเกโลเกสัมมาลเกสัพพามเกสัพพามนิยาปชาญาสเทวมนุสายานุตรังสัมมาโพธิงสัมโพภิสัมพุทโธปัญญาสิงญาณัจจะปณะเมทัสนังอุทัปาะทิอากุปปาเมมิมุติอยามิมันตาชาตินัตถิธานิปุปนัพพโวติอิทธรรมโวจะพระกวาอัตมนาปัญจวัคคียาภกขุพระกัตโต พาสีตังอภินันทุงอิมัสมินจัปปนะเวยากรันนัสมิงพันญะมาณีอายัสมะโตโกธัญญสสะวิรัชชังวิตามลังธัธมจักุงอุทปา,าทิยังกินจีสมุทัยยังธรรมังสัมพันตังนิโรธาธรรมันติปวัตติเตเจพระควตาธรรมจกักเกอภูมมาเทวาสัตตถุรุษาเวสุงเอาตาังพระขวตาพราณานสียังอิจมเสนีไม่กทายยนุตรัง ธรรมวจิกังบัวสิตังอภิมัติยังสมะบานุเอนะวาพามามณีนะวาเทเวนะมาเลนะวาพามุนะวาเกจิวาโลกาสัมปิติภุมมานังเทวานังสัตตังสุตตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตมุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตตวาตัมวติงสาเทวาสัตมุสาเวสุงตัมวติงสานางเทวานังสัตตังสุตตวายามมาเทวาสัตมุสาเวสุงสุดดุจเตานางเทวานังสัตตังสุตตวา นิมานติเทวาสัตมุสาเวสุงนิมานตินางเทวานางสัสมมต,สต์ทางสุตตมะเวลาอิมิตวัสสัตตีเทวาสัตม,มุสาเวสุงเวลานินมิสวัตตีนางเทวาสัต์ทางสุตมะพมายิกาเทวาสัตมุสาเวสุงเอาตัมภควาตาพรณาเสียงอิติปสเนมิขไาทายอนุตรนังธรรมะจักกังปวติตังอภริวัติยังสมะเนนะว่าพามเนนะว่าเทเวทนะ วาเลนะวาพัมโมนาวาเกจีวาโลกัสสมิติอิติหะเตนะคเนนะเตมหุตเตนะยาวะพัมมโลกาสะโทอะพุชคติอยะจะสหสสะหัดส,ส,สีโลกธาตุสังกัปปิสัมปะกัมปิสัมปเวทีอัปมาโนจะโอลาโลโอปาโสโลเกปตุลโลหสิอติกัรรมีวาเทวนานังเทวานุภาวางังอัตโข ะควะอุทานังอุทานีสัญญาสิวัตโปโกทันโยอัญญาสิวัตโปโกทันโยติอิติหิหังอายสมโตโกทันยัสสะอัญญาโกทันโยเตวะนามังอหุสิติ